นะครับก็ เป็นทุเรียน วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นการคลุมโคนโดยทางปาล์มนะครับ สวนปากาใสสวนนายเรือ เราก็มีปัญหาเรื่องน้ำไม่เพียงพอ การแก้ไขปัญหาของเราก็จะใช้วิธีการคลุมโคน เราเพิ่ง เพิ่งจะเริ่มต้นปีนี้นะครับ มองเห็นว่าสองปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องน้ำ วิธีการก็คือว่า หลังจากหน้าฝน กำลังจะเข้าช่วงหน้าหนาวประมาณเดือน พฤศจิกายนถึงธันวาคมเนี่ย ผมก็เตรียมการที่จะ รักษาความชื้นใต้โคนต้น ทุเรียนนะครับก็ เริ่มทยอยเอาทางปาล์มมานะครับทางปาล์มโชคดีที่เรามีทางปาล์มอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นทางปาล์มของจากสวนใกล้เคียงด้วย แล้วก็ขวดสวนของตัวเองด้วยนะครับก็ลากขึ้นมา แล้วก็คลุมโคนไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ คุณลักษณะของทางปาล์มที่โดดเด่นก็คือว่า ใบของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ มีการกระจายตัว อากาศ อากาศจึงสามารถที่จะถ่ายเทได้สะดวกนะครับเป็นไปตามที่ วิธีการ ของท่านอาจารย์นะครับที่เคยได้ให้ความรู้ใน YouTube ต่างๆนะครับก็ได้ความรู้มาจากท่านนะครับผมก็มาปรับปรุงปรับแปลง ในเรื่องของ ใบกิ่งทางปาล์มนะครับ ก็ได้ผลนะครับแต่ว่าเราก็ต้องคลุมกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะว่าเนื่องจากน้ำไม่พอเนี่ยความชื้นต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไป รากต้นทุเรียนขนาดห้าปี นะครับขนาดห้าปีของผมเนี่ยนะครับมีการตัดยอดด้วย เมื่อ เข้าหน้าร้อนเนี่ย รากที่ รากที่ขยายแผ่ออกไปเนี่ยนะครับตาม กิ่งตามร่มแนว แนวใบนอกสุดเนี่ยนะครับก็จะขยายออกไปด้วย ดังนั้นเมื่อถึงหน้าแล้งเนี่ยรากที่อยู่ปลายออกไปเนี่ย ก็จะหยุดชะงักทันทีนะครับ เป็นการดึงรากกลับมาที่โคนนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ ผมมองในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องแลกกันนะครับก็คือสวนจะดูไม่สวยนะครับก็คือจะรกหน่อย แต่ผมเองก็ต้องแลกกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ต้อง พูดถึงก็คือว่ามันก็ประหยัดนะครับประหยัด เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนอื่น <laughs> อย่างเช่นการติดลูกเนี่ยนะครับ การติดดอก ต่างๆเนี่ยคงต้องปรับปรุงในปีต่อไปนะครับ